ในปีนี้เองเนี่ย Orient เนี่ยเขามีอายุครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีพอดีนะครับ ซึ่งทาง Peanuts นะครับหรือว่า Snoopy เนี่ยที่เป็นการ์ตูนที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็เป็น character ที่โดดเด่นมากๆเนี่ยเขาก็ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีพอดี ดังนั้น สอง แบรนด์นี้เนี่ยเขาก็เลยมีการร่วมมือกันออก Collection Limited Edition นะครับมาทั้งหมด สี่ เรือน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาพรีวิวให้ดูกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับว่า สี่ เรือนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะแล้วก็มันน่าสนใจยังไง แล้วก็มันน่ารักแค่ไหนนะ เรือนแรกคือ Orient Mechanical Contemporary Semi Skeleton นะครับเป็นนาฬิกาที่เปิดโชว์เครื่องด้านซ้ายมาแบบนี้นะครับ เป็น Open Heart นะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามีกิมมิคเป็นเอกลักษณ์เนี่ยก็คือมีสนูปี้นอนอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นท่านอนหงายที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นกับท่านี้มากๆนะ แล้วก็มีตัว Woodstock สีเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกิมมิคของคอลเลกชันนี้นะ ก็จะเป็นโลโก้นี้เป็นหลักเลย โดยที่ก็มาในตัวหน้าปัดที่แบบสีขาวๆนวลๆนะครับ แล้วก็ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยก็คือตัวโลโก้ของ Orient เนี่ยเขาจะเป็นโลโก้แบบตัวเขียนน่ะซึ่งแบบมันจะดูเท่แล้วก็ดูแบบมีความแตกต่างกับ Orient รุ่นปกติมากนะครับ คือดูเป็นรุ่นที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นมากๆอ่ะ โดยหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบมีความเรียบหรูนะ แล้วก็มีdetail การเปิดโชว์เครื่องที่ทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นด้วยนะ คือใครที่อยากจะเห็นว่านาฬิกามันมีmovement กำลังเดินอยู่ แต่ก็ยังไม่อยากจะเปิดมากเกินไป ยังไม่อยากจะให้หน้าปัดมันรก การที่มันเป็นหน้าปัดแบบ semi skeleton แบบนี้มันก็ดูตอบโจทย์ดีนะครับ คือเห็นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เห็นเยอะมากจนรู้สึกว่ามันกวนตา อันนี้ก็สวยนะ ฝาหลังก็เป็นการเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการสกรีนสีทองทองเนี่ยว่าเป็น Orient เจ็ดสิบห้า Anniversary แบบนี้ด้วย แล้วก็แต่ละเรือนเนี่ยจะเป็น Limited Edition นะครับ จะมีการ run ตัวเลขมาแบบนี้นะ อย่างเรือนนี้เนี่ยก็ผลิตมา พันเก้าร้อย เรือน แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ไฮไลท์เลย Made in Thailand นะเพื่อนๆ คืออย่างที่บอกไปว่าหลังๆมาเนี่ย Orient เขาจะย้ายฐานการผลิตเนี่ยมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้นนาฬิกาของ Orient เนี่ยเกือบๆทุกเรือนเลยนะครับ จะทำที่ไทยหมดเลยนะ ซึ่งคอลเลกชันพิเศษแบบนี้ก็ทำที่ไทยด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะ ส่วนตัวสายก็เป็นสายหนังสีดำนะครับ ซึ่งคุณภาพสายเนี่ยต้องบอกว่าผมรู้สึกว่ามันดีกว่า Orient รุ่นปกติมากๆเลยนะ คือถ้าเกิดเป็นรุ่นปกติอ่ะมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่ามันมีความนิ่มเป็นพิเศษเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราย้ายมาผลิตที่ไทยแล้วแบบมันมีการเปลี่ยน material หรือเปล่านะครับ แต่บอกได้เลยว่าสายเนี่ยดีขึ้นมากๆอ่ะ ใครที่แบบอยากได้สายนิ่มๆใส่สบาย อันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ คือนิ่มมากๆเลย นิ่มแบบนิ่มขึ้นเยอะเลย อยู่บนข้อมือผมนะครับ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือ สิบสี่จุดห้า เซนนะ อันนี้รูน้อยไปนิดนึงนะ อยากได้เพิ่มสักรูหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังรู้สึกหลวมๆอยู่ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนแรกที่เอามาให้ดูนะ ก็ดูหรูหราดีนะครับ มันเป็นความหรูที่มันมาพร้อมกับความน่ารักอะ่ะ ซึ่งก็แบบเป็น feeling ที่ไม่ค่อยได้เจอบนนาฬิกาทั่วไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เรือนแรกนะ ส่วนเรือนต่อมานะครับก็คือกลุ่ม Orient Sport Diver Design นั่นเองนะครับ หรือว่าหลายๆคนจะเรียกว่ามาโกะก็ได้ ซึ่งก็จะมาในหน้าขาวนะครับ จริงๆต้องบอกว่าหน้าแบบคล้ายกับตัวนี้มากเลย ก็คือด้านบนเนี่ยเป็นโลโก้ตัวเขียน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมี Snoopy นอนกับ Woodstock อยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็น่ารักมากนะครับ สีมันเข้ากับหน้าปัดมากๆอยู่แล้ว สีขาวๆ แล้วก็มี Snoopy แบบนี้มันดูclean สะอาดสะอ้านตา แล้วก็ดีไซน์ของตัวรุ่นนี้เนี่ยมันก็จะดูมีความสปอร์ต แต่ก็พอมันเป็นหน้าปัดขาวอ่ะ มันก็เหมือนแบบเป็นการกระชากอารมณ์ลงมาให้มันไม่ได้สปอร์ตมากเกินไป ดูมีความแบบสวยงาม clean clean สะอาดสะอ้านอยู่บ้างนะครับ ส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นนาฬิกาเน้นดำน้ำนะครับ ผลิตมาทั้งหมดก็ สามพันแปดร้อย เรือนนะ ผลิตมาเยอะหน่อยเพราะว่าเรือนนี้น่าจะขายดีนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นวูดสต็อกบินบินมาอยู่ตรงนี้ ก็ดูมีลูกเล่นดีนะ คือสายเส้นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ แต่ว่าผมใส่ได้พอดีเลยนะ ไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ ก็คือตัวเรือนของเรือนนี้เนี่ยจริงๆมันเหมือนจะใหญ่แต่ว่าในสเปคอ่ะมันเล็กกว่าเรือนที่มันเป็น semi skeleton เมื่อกี้ด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยใส่ได้เลยไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะ ออกมาประมาณนี้นะครับ คือแบบโอ้โห feeling ดีมาก คือแบบสนูปี้อ่ะมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ คนที่ชอบสนูปี้ยังไงก็ต้องชอบดีไซน์อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ ดู clean ดูสะอาดสะอ้านนะครับ เข้ากับนาฬิกา เข้ากับทรงมากๆ ใครที่เบื่อ diver เดิมๆ อยากได้ diver ที่มันน่ารักน่ารักหน่อย มีกิมมิกนิดนึง หรือชอบสนูปี้อยู่แล้ว หรือแม้แต่เป็นสาวๆ ที่อยากได้ความทะมัดทะแมง อ่ะ อันเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ส่วนอีกสองเรือนสุดท้ายเนี่ยก็คือ Bambino นะครับ ซึ่งผมว่า Bambino เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เหมาะจะมาทำเป็นสนูปี้ที่สุดละ เพราะว่าหน้าตาเขาอ่ะมันดู clean อยู่แล้วอ่ะ ก็ดูเรียบๆนะครับ หน้าปัดดูแบบโล่งๆ ทรงกระจกโดมๆนะครับ ซึ่งกระจกของทุกเรือนที่ให้มาดูเมื่อกี้เนี่ยเป็น sapphire crystal หมดเลยนะ เข็มแนว dolphin hand แหลมๆนะครับ แล้วก็พื้นที่หน้าปัดเยอะๆลงรูปสนูปี้ไปก็ดูน่ารักแบบนี้เลย ซึ่งก็มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ตัวนี้จะออกแบบขาวๆติดเงินๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้ขาวจั๊วะเหมือนกับเมื่อกี้นะ คืออย่างตัว diver เนี่ยมันจะออกขาวมากกว่านะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะติดแบบมีความ tint tint สีเข้ามาบ้างอีกนิดนึง ไม่ได้ขาวแบบนวลขนาดนั้น ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยก็จะแบบไปทางแชมเปญเลยนะครับ ออกส้มๆครีมๆนิดนึง อันนี้ก็ลองเลือกกันได้นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันจะมีกิมมิกนิดนึงตรงที่ตัวสนูปี้อ่ะมันจะจมไปเลย คือมันจะแบบไม่ได้เป็นสีขาวอ่ะ คืออย่างตัวเนี้ยสนูปี้ก็จะตัวสีตามหน้าปัดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นสีดำไปเลยนะครับ แล้วก็สีสนูปี้มันก็จะมีความแบบครีมครีมตามหน้าปัดด้วย ก็จะเป็นดีไซน์ของหน้าปัดของสองเรือนนี้นะครับ ส่วนสายให้มาแตกต่างกันนะ ตัวซ้ายเนี่ยก็เป็นสายหนังนิ่มๆ เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ สายหนังสีดำอันนี้นิ่มมาก ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยจะเป็นสายแบบ texture แบบหนังกลับอ่ะ ซึ่งก็ smooth มากนะ คือดูเนียนตามากเลย คือวัสดุดีนะครับ ฝาหลังก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Made in Thailand ทั้งคู่เลย ตัว Bambino ตัวนี้ก็ผลิตมา เจ็ดพันแปดร้อย เรือนนะครับ ทำมาเยอะหน่อยนะ เพราะว่ารู้ว่าขายดีแน่นอนนะครับ ส่วนตัวสีครีมเนี่ยทำมา สามพันหนึ่งร้อย เรือน อยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวหน้าสีขาวๆนะครับ ก็ไซส์ดีมากอ่ะ คือไซส์แบบ สามสิบแปด มิลนิดๆเนี่ยลงตัวกับข้อมือเล็กๆมากเลยนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นเรือนหนึ่งที่สาวๆชอบนะ เพราะว่า fitting ดีนะครับ ใส่สบาย หน้าตาน่ารัก คือ perfect เลย เป็น everyday watch ได้สบายๆนะ ลุคก็แบบไม่ได้ดูเก่าดูวินเทจดูย้อนยุคอะไรมากเท่าไหร่ด้วยนะ สีนี้ผมว่ามันไปได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเรือนหน้าปัดครีม อันนี้ต้องบอกว่าลุคแบบมา chill เลยนะครับ คือพอเป็นหนังนูบักปั๊บเนี่ยสีมันสว่างขึ้นแล้วก็ผมว่าดูแบบสบายตามากอะ่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูแบบโอ้โห นวลมากนะครับ สีดีเลยอ่ะ อันนี้เลือกยากมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าปัญหาอย่างหนึ่งของคอลเลกชันนี้นะ คือมันออกมาสี่เรือนนี่แหละ คือถ้าเกิดจะต้องเลือกสักเรือนนะ โหเหนื่อยเลยว่าจะเอาเรือนไหนนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำแล้วกันนะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนข้อมือเล็กเชียร์ Bambino นะครับ เพราะว่ามันใส่แล้วแบบสบายมาก แล้วถ้าเกิดแบบอยากได้feeling แบบสปอร์ตทะมัดทะแมงขึ้นมาหน่อยอะยังไงมันก็มีตัวเลือกแค่ตัวเดียวก็คือเป็นตัวนี้นะครับ Sport Design หน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือใหญ่ขึ้นมาหน่อย ผมว่าไปตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรือนเนี้ยไซส์ สี่สิบเอ็ด มิลใส่บนข้อมือใหญ่อะมัน fitting ดีกว่านะครับ ก็ลองเลือกตามขนาดข้อมือหรือว่าเลือกตามความชอบของแต่ละดีไซน์ของตัวเคสได้เลยนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลย ส่วนราคานะครับตัว Mechanical Contemporary เนี่ยจะอยู่ที่ หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัว Sport Diver Design เนี่ยจะอยู่ที่ หมื่นหกพัน บาท ตัว Bambino ทั้ง สอง สีนะครับอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาท ใครที่สนใจก็ตามหาซื้อได้แล้วที่ช็อปของ Orient ทั่วประเทศนะครับ ก็จะเริ่มมีวางขายละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ